สกุลนะครับทะเบียนบอใบไม้หอหีบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามวันนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง
3516 นะครับ แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับทะเบียนบอใบไม้ บอใบไม้
มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 23 มกราคม
8540
2567 พี่น้อง
ยโสธรนะครับ
เป็นบรรยากาศที่หนาวพี่น้อง
สองลำนะครับไปเป็นรถนะครับไปในห้างเพิ่นนะครับนี่เพิ่นออกแล้ว
อากาศหนาวเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ ขนาดสายมาแล้วได้พี่น้องนี่สายแล้วก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเนาะกะบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวเป็นไล่ตัวไปเนาะพี่น้องเนาะเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมว่าราคางัวมื้อนี้สิเป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ด่วนๆเลยนะครับเป็นรถ ออกแฟนเป็นมือ บอใบไม้
ได้ชมงัวงามจากอาสามารถเพิ่นพี่น้อง
นะครับ 8540 ยโสธร
งัวจากอาสามารถงัวงามเด้พี่น้องงัวงามหลาย
แล้วก็บอใบไม้หอหีบ
มาชมอันนี้เพิ่นขายไปแล้วมาชมงัวคู่แม่สาวงามมาเปิดคลิปงามๆกับงัวเพิ่นพี่น้องทางพี่
3516นะครับ
มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่พี่น้อง งัวงามของเพิ่น เอามันคือลมแนวนั้นโอ้ อันนี้มาขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง ของผู้ใดล่ะ โอ้เพิ่นเปิดไว้โอ้เพิ่นผูกไว้ มาชมแม่สาวงามๆพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นมันคืออยู่หม่องคับหม่องแคบแต่น้องงัวอาจสามารถเพิ่นมาผูกไว้โซนนี่แม่นเบิดพี่น้องจากอาจสามารถเดี๋ยวมาขออนุญาตเพิ่น <laughs> คือมาอยู่หกอยู่อันนี้เท่น้อบาดนี่น้อ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> เพิ่นคืออยู่หม่องคับแคบแท้ ว่าสิมาเปิดนำเพิ่นเพิ่นอยู่หม่องคับแคบหลายพี่น้องแต่ว่าโชว์เบิ่งงัวเพิ่นไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตด้วยครับ <coughs> สองแม่สาวโตทอกันย่าวอาดลาดทั้งสองตัวสองแม่สาวสีแดงจัดจ้านแดงทั้งสองตัวแม่สาวพี่น้องย่าวอาดลาดต้นโตเครื่องดำหางย่าวพี่น้องสูง140ได้ทั้งสองตัวเลยงามทอกันพี่น้องสีแดงทอกันงามของเพิ่นอีหลีเลยพี่น้องพูดอ่ะ เปิดไล่แล้วจังไดบัดนี้
คู่นี้49ครับผมกันเอาเป็น
โอ้ถ้าเป็นครู49บาทบ่ถือตัวละ25
แต่ว่าคันตัวเดียวคันเอาตัวนี้22คันเอาตัวนั้น29
โอ้22กับ29แต่ว่าถ้าต่อใส่กันนี่แค่49โอ้พี่น้อง
ครับเป็นลูกค้านะครับที่ขาย
สองตัว 49 บ่แม่สาวหน่อยดิพี่น้อง
ว่าให้ในห้างต้า
แม่สาวบักใหญ่ดิพี่น้องทั้งสองแม่สาวอันนั้น29อันนี้
ราคา 15,700
22ถ้าเปิดใส่กันมันก็เป็นประมาณ51 แต่ว่าถ้า
ครับ ออกไปซื้อขายมารับตังค์ประตูทางออกนะครับ
แยก นี่ 22กับ 29แต่ว่าถ้า
ด่วนๆเลยนะครับเหลือท่านผู้เดียว
เอาไปเบิดชุดนี่ 49 เพิ่นว่าพี่น้องโอ้
เหลือเจ้าผู้เดียวนะครับที่ยังบ่ทันได้ไปรับเอาตังค์
คือ ตัวละบ่กี่บาทพี่น้องแต่ว่างัวใหญ่เด้พี่น้องสูง 140 บวกเลยเครื่องดำเบิดต้นโตดีๆตัวนี้อยาก
ในห้างต้าเพิ่นจะ รับแล้วนะครับ
อันนี้แน่ขาดน้ำเลี้ยงแน่แต่ว่าตัวนั้นงามเด้พี่น้องยาวอาลาตัวนั้นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องพี่น่ะ
ครับราคา 15,700 ขายให้ในห้างต้า
หน้าตาต้นโตเพิ่น นี่เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าสวย หน้างาม อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
อันนี้แล้วนะครับ
ครับผม 080
ด่วนๆเลยนะครับมารับตังค์
080
883
อยู่ประตูทางออกกองให้
883
9149
การนะครับ
9149ขั้นแยก22 29แต่ถ้าเอาร่วมกันนี่49อุ้ยพี่น้องบ่แม่นงัวหน่อยเด้
ครับผม ต่อเบิดมือก็ได้ดากมาสันดากแต่ละโตสันทอผม
ต่อเบิดมือก็ได้ เนาะ ตัวนั้นงามเนาะ
มาประทันเป็นว่านัด
งามเด้
ครับผม
นา
งามอีหลีพี่น้องอ้าว
จึงมาเอา
โตตั้งแต่
ผู้ใดสนใจก็
นะครับ
ตัวเดียวเพิ่นเนี่ยผม26,000ผมกับพันกาขาย
ฝากโทรมา โอ
15,700
ถ้าเอากันเป็นคู่ตัวใดก็
แมนอยู่
เป็นจอดถ่ายที่
คุยกันได้
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
นะครับอยู่ประตูทางออกนี่
มันหมานครับผมสวัสดีครับ
ได้ยินแล้วก็มาด่วนๆเลยนะครับ
ห้อยมีได้จังไดมา
ขายแล้วมาตัวเดียวนี่ขายแล้วนี่
โอ้เท่าไหร่นี่
ขายเป็น 18,000
ลูกค้าท่านใดนะครับที่ขายงัวให้ในห้างต้าราคา
โอ้ยงัวบ่ซอ 20,000 ห้อยมีหมานแล้ว18,000ว่าซ่านพี่น้องนี่ขายเพิ่น
5,700 มารับ
18,000งามเนาะงามแล้วก็
ตังได้นะครับอยู่
โอ้ยเป็นตาสื่อ18,000เนาะ
ประตูทางออกนะครับ
เชื่องๆโอ้ ห้อยมีเพิ่นได้มามื้อนี้
ในห้างต้าเพิ่นจะกลับแล้ว
แต่ว่าเพิ่นหมานละมื้อนี้พี่น้องหมานแล้วขายแล้วโอ้ยเบิ่งมันหน้ากัน <laughs> โอ้ยเนาะพ่อขายพ่อซื้อพ่อขายพี่น้อง18,000 เพิ่นว่า
กลับไปในห้าง
ราคางัวพี่น้องเบิ่งไว้
สารคามนะครับที่ซื้องัวสองตัว
อ้าว มันหมานเด้อหอยมีเด้อหมานเพิ่นได้มาขายล่ะ
นะครับงัวสองตัวราคา
ทางนี้เขาผู้ใดเนาะขออนุญาตครับ
24,000 ทะเบียนในห้าง
แม่ลูกกันซะบ่
บ่ได้จ้านี่มันเป็นแม่
โอ
702237 สา
สาว
้
รคามนะครับ
แม่สาวอันนี้แม่
อันนี้ก็แม่สาวจ้ะ
ลูกค้า
สาวคือกันเนาะโอ้แต่ว่าเนื้อหนังเนาะตัวนี้เนื้อหนัง
น้ำหารถ กันบ่เห็น
แต่น้องก็ว่าใน
สุดยอดเลย โอ้
รถจอดอยู่จุดใดตรงไหนนอกครับ
ปุ้ยแม่บักใหญ่แม่สาวบักใหญ่พี่น้องแข้งขาตนโตบ่มีบอลแปรบอลแม่งสีสันดีดีพี่น้องท้ายสูง135บวก
ประสานลูกค้านะครับนี่ลูกค้าจะได้ ตามแล้วนะครับ
เปิดเท่าไหร่แม่ใหญ่
ซื้อขายกันก็เศร้า
เปิดไว้33
33 แม่ใหญ่นี่ 33ปุ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่ 33 เนื้อหนังน้ำไตดีแข้งขาดีดี
หารถบ่เห็น แต่ประสานลูกค้านะครับในห้างสารคามนะครับทะเบียน 702237
นมสีเต่าเครื่องดำดีครับพี่น้องงามงาม33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสุดยอดอันแม่สาวหน่อยนี่ต้นหนึ่งแต่ว่าแม่สาวหน่อยเพิ่นบ่ทันหูราคาพี่น้องยาวอาลาดอยู่แม่สาวหน่อยก็ได้พี่น้องงามอยู่
นะครับ
นี่ แม่สาวหน่อยเพิ่นเปิดเท่าใดเอาฟังราคานำเพิ่นพี่น้องงามอยู่เด้พี่น้องแม่สาวหน่อยๆ33แม่บักใหญ่พี่น้อง
แต่ว่าบันกวกว่าไกล ไปได้บ่ได้คิดหยังอีกจักแนว ว่าไปเฮียนมีปุ๊บว่าแต่ในลงปั๊บรถหรอก
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
แม่นมันไกลกัน ลงมากวกบ่เลย
เพิ่นกำลังหมานบ่โอ้เพิ่นกำลังหมานกำลังต่อแม่สาวน้อยเท่าใดนี่
กำลังต้องกันอยู่ค่ะ อันนี้มาค่ะอันนี้ 15,000จ้ะ
ครับ โอ้15ตัวนี้15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้33เอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
06
06
28
28
95
95 7517เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นมาจากอาสามารถเนาะ
7517ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ร้อยเอ็ดเฮา13กับ20อ๋อ30หยังก็คือนี่33 โอ้ 33ตัวนี้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พอต่อรองถูกโตเลยพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม
33จ้ะตัวนี้ ค่ะค่ะ
เบิ่งทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งามงามพี่น้องหมานแล้วบ่ห้อยวิน แม่ท้อง เท่าเนาะเท่าโบเต็มพิกัดเพิ่นได้มาพี่น้องมื้อนี้บู๊ยสุดยอดท้อง7 เดือนแล้วพ่อบักใหญ่พี่น้องโอ้นี่ลูกสาว
เอาเป็นโตก็ได้เอาเป็นแม่ลูก
โอ้แยกก็ได้หรือ ขายเป็นโคมก็ได้
ครับไปในห้าง
ตัวละเท่าไหร่ก็
นะครับทะเบียนรถ
ปาโทษพี่น้องตัวละ17,000ตัวนี้ก็ 17,000แม่สาวยาวอาลาดสีแดงดีพี่น้อง
702237นะครับสารคาม รถท่านจอดอยู่ไสนอครับ
17 อันนี้ก็17 ห้วย
ลูกค้าไปหาบ่เห็นนะครับอยากได้ตังค์แล้ว
มันแมนอยู่บ่ล่ะ <laughs> ท้องแล้วนี่
มาประสานกับลูกค้านะครับ
ปาโทษพี่น้องได้6 เดือน7 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะท้องใหญ่แล้วพี่น้องท้องอ่างลาง แต่ว่าเพิ่นเปิดใส่กันคันเปิดใส่กันเท่าไหร่คันโคมนี่
34,000ครับ
34ไล่ละ17เฉลี่ยแล้วโอ้ยพี่น้องเพิ่นได้งัวมามื้อนี้สุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ครับ
088
088
788
788
9570
9570อุ้ยพี่น้องเพิ่นได้มาใส่
นั่นอีกสองตัวสองโคม นั่นโคมหนึ่ง
โอ้โอ้นี่อีกนี่อีกเอา นี่กระท้องปาดเพิ่นได้มามีแต่งัวท้องพี่น้องเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้ก็อยาก
27โอ้27พี่น้องแม่บักใหญ่เด้พี่น้องท้องอ่างลางท้องใหญ่อ่างลาง27เพิ่นอยากได้แม่โบดแม่ยาวแม่พันธุ์ดีพี่น้องพี่นี่27เด้ตัวนี้พี่น้องโคมนี่เท่าใดโคมนี่
พวกนี้33,000จ้า
33โคมนี่อุ้ยแม่ลูกแม่นั่นเนาะลูกแม่อีกพี่น้องเบ้ย33เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่บักใหญ่พี่น่ะแม่เพิ่นโบดเต็มพิกัดพี่น้องแม่ท้ายสูง140ได้33เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง พี่น่ะแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นใหญ่ยาวงามเด้พี่น้อง แม่ยาวแม่งามท้ายสูง145ได้นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง33โอ้พี่น้อง33ราคางัวแม่ลูกลูกแม่เด้พี่น้อง แม่กับบ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง33 2ตัวเบ้ยพี่น้อง งามอันนั้น29เนาะ
7 เดือนจ้า
ท้อง7 เดือน29แม่เท่าท้องอ่างลางพี่น้องอุ้ยราคางัวเพิ่นมื้อนี้
ราคาหัว
ฟ้าวต่อรองพี่น้องอุ้ยเอาขออนุญาตเบอร์โทรอีกเทื่อนึง
อัน 064
064
4135
4135
139จ้า
139พี่น้องเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเนาะ
จ้าจาก
จากร้อยเอ็ดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงัวราคาก็ต่อรองแห้งพี่น้องอ่ะ
ครับกับลูกค้า นะครับที่มาให้ผมประกาศ
ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานะครับผม บรรยากาศพี่น้อง
หารถนะครับทะเบียน
เขาเอิ้นหยังเฮ้ยเนี่ยกัดบ่หรือหยังเฮ้ย
แม่นครับ
กัดเนาะอุ้ยมาเบิ่งแม่กัดพี่น้อง
ไปครับไปรถเป็นจอดอยู่
พันกัดบักใหญ่เป็นเบิ่งหูเพิ่นพี่น้องนี่กัดเด้กัดเต็มพิกัดลอยเลือดลอยเพิ่นว่ากัดเลือดลอยสีก็ได้อุ้ยแม่เพิ่นบักยาวแม่พันธุ์ บ่ท้องตัว แม่สาวอยู่อุ้ยกัดพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์กัด สุดยอดเลยตนโตเพิ่นสายเนื้อโดยตรงเบ้ยยาวอาลาดพี่น้อง กัดสุดยอดสุดยอด อุ้ยพี่น้องผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สาย
ครับแมงดามาเด้อแมงดา
กัดสายเนื้อสุดยอดอีหลีพี่น้อง อันนั้นง่วงบ้านแต่ว่ากระโตใหญ่เนื้อหนังใหญ่พี่น้องเนื้อหนังงามเพิ่นตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้กัด
ลูกค้าท่านใดอยากได้แมงดาหอมๆไปตำอุ่นตำแก้วนะครับติดต่อได้ครับเสียฤทธิ์กระดิ่งท้อง
อุ ยพี่น้องเบิ่งรายละเอียดกัด
เจ้าเก่านะครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องพูดอ่ะ
มีมาบ่หลาย
งามอีหลีเบิ่งพี่น้อง
ไป
ท้ายสูง 135ได้เบิ่งเหลี่ยมโตกัดพี่น้อง
ทันก็ได้ไปบ่ทันก็เบิดก่อนนะครับแมงดาหอม
เบิ่งพี่น้องเหลี่ยมโต สุดยอดพี่น้องพูดอ่ะ
ติดต่อเสียฤทธิ์กระดิ่งทองร้านกระดิ่งทองนะครับ
อันนี้แม่ไทยบ้านๆแต่ว่าหลังเปเลดเปดว่าเป็นแผ่นแป้นพี่น้องพูดนะมาฟังราคานะเพิ่นบ่ได้ฟังราคาพี่น้อง อ่ะ กัดนี่เท่าไหร่กัดนี่
กันนี่34
34แม่บ้านเฮาหล่ะ
ตัวนั้น33
33บุ้ยพี่น้องโดยเฉพาะกัดผมเสนอเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้พันธุ์นี่ไปพัฒนากัด34เพิ่นว่าอู้ยสุดยอดราคาพอต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
065
065
33
33
55
555
44
44อุ้ยพี่น้องสุดยอดแม่พันธุ์กัด สุดยอดอีหลีเนื้อหนังมังสาตนโตเต็มเรียบร้อยเลยพี่น้องโอ้สุดยอด34เพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม สุดยอดสุดยอดเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นพี่น้องอ้าวรถกำลังไปรถกำลังไป เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศโอ้พอพันธุ์ก็มีมาเบิ่งสายพอพันธุ์ทางพี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็จะบ่สะดวกพี่น้องสายพอพันธุ์เพิ่นจะเอาไว้ให้ในห้างนะส่วนใหญ่ จะบ่สะดวกให้ข้อมูลปานใดเอาอย่างมาต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำอ่ะ โอ้ยเห็นตัวหนึ่ง นี่พอพันธุ์ใดเลยพี่น้องนี่สายพอพันธุ์เนื้อหนังมังสาตนโต ของผู้ใดเนาะของหอยใดเนาะนี่พี่น้องอ่ะ มาเบิ่งอนาคต พอพันธุ์ เพิ่นผูกไว้พี่น้องคันเต็มมานี่ใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ คันใหญ่มานี่เต็ม พูดอะเบิ่งพี่น้อง ตนโตเนื้อหนังตาหนอกเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายแข้งขาดีเบิดหน้าตาเพิ่นพี่น้อง ของผู้ใดของพอบ่
ยังนี่ล่ะครับ
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ไอ้ผมยังตัวหนึ่ง
โอ้ใส่ตัวใด
โอ้ยอยู่ลูกน้องกันอยู่
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ปุ้งเลยครับ
โอ้ตัวนี้บ่ฮู้โอ้แต่ว่าใหญ่ละพอพันธุ์พี่น้องบักใหญ่พุ่น ใหญ่อีหลีพี่น้องอ่ะอันนี้ก็พ่อพันธุ์ของผู้ใดเนาะตัวนี้ของผู้ใดนอนพ่อพันธุ์บักใหญ่กันสีดำปึ๊ดเลยพี่น้อง อันของห้อยบ่ครับนี่ อ้าวเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลแต่ว่าพ่อพันธุ์ใหญ่อยากนำเสนอเนี่ย ใหญ่อีหลีพี่น้องอ้าวส่วนใหญ่พ่อพันธุ์เพิ่นจะบ่สะดวกข้อมูลแล้วพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องอ่ะมาเบิ่ง แม่สาวหน่อยน้อยๆสีสันตนโต ขออนุญาตครับ
ครับผม
อันบ้านๆงัวบ้านๆเฮาเป็นตาฮักเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง
เนี่ยค่ะตาเลี้ยงได้มันหัว <laughs> ราคาหมื่นกว่าบาท
ยาวอาลาดเนาะ งัวบ้านๆเฮา ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้ว่าอยากได้13,000ครับ
13,000 พี่น้องอุ้ยแม่สาวหน่อยๆสีสันตนโตเนื้อหนังดีเด้พี่น้องเนาะสีก็ดีงามนะพี่น้องสีนิ่นๆจังหน่อย13เนาะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นเปิดไว้
13,000 บาท
13,000 บาทเพิ่นว่าอ้าวแม่บ้านๆมาเบิ่งอีกแม่นึงแม่นี่แม่ลูกบ่แม่ลูกเปิดเท่าไหร่
ครับ แม่ลูก35,000ครับ
35แม่ลูกพี่น้องสายบ้านๆเนาะลูกแม่ที่พี่น้องลูกงามพร้อม ลูกงามที่พี่น้องนี่แดงจึงคืง35เพิ่นอยากได้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเด้นี่เชื่องๆพี่น้องลูกสาวดีแม่เพิ่น35เพิ่นเปิดไว้ลูกสาวงามเด้พี่น้องนี่ลูกสาวแดงจึงคืงโบดลูกสาวเพิ่นนี่โบดพี่น้องนั่นเบิ่งเอาลูกสาวเพิ่นพี่น้องนะ35เพิ่นเปิดไว้แม่ลูก อีกโคมหนึงบ่โคมหนึง
แม่เนี่ย25,000ความน่ะลูกแม่คือกัน
ตัวนั้น 25,000ลูกแม่คือกันโอ้พี่น้อง
ครับ ลูกแม่คือกัน
บ้านๆเฮา
งัวพื้นบ้านเอาไปปล่อยไว้เลยรถเป็นฝูงไปเลย
25,000 ลูกแม่คือกันพี่น้อง โอ้เอาไปเป็นฝูงไปปล่อยลงทงสบายเลยโคมสุดชุดนี้5ตัว13 25 กับ
ตัวนี้ 35 ตัวนี้
โอ้ 35กับ25โอ้พี่น้อง งัวชุดนี้
ต่อรองได้ต่อรองได้
งัวบ้านๆเฮาต่อรองได้ทุกชุดหรือเอาไปร่วมกันนี่ต่อรองใส่กันแห้งถึงเนาะ
แม่น แม่นค่ะแม่น
โอ้โอเคเลยขออนุญาตเบอร์โทรครับ
061
061
11
11
58
58
851
851เพิ่นมาจาก
รัตตการค่ะ
ตะการบ้าน นำค่ำผลบ่เริ่มโอ้บ้านหยังก็คือ
มันไม่เจริญ
โอ้บ้านไม้เจริญเนี่ยเว้าผิดบ้านไม้เจริญตะการพืชผลอุบลราชธานีทางมาพนาเนาะอยู่ใกล้ๆกับพนาผู้หน่อยผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้งัวชุดนี้ถึกๆพี่น้องต่อรองได้อีกเปิดสุโตอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม ต่อพี่น้องเบิ่งงัวงามพี่น้องทางพี่จะเป็นงัวงามอยากได้พอพันธุ์บ่ทันใดอยู่พี่น้อง สิหาพอพันธุ์ให้เพิ่นเฮ็ดจังได๋เนาะสิได้ เบิ่งงามพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
แม่ก็เหลือลูกพ่อหนาเอ้ยโฆษณาให้แน่
ใส่ ใส่แม่ลูกบ่ ใส่
ขายแม่ไปเลยเหลือแต่ลูกนี่
อ๋อนี่เหลือแต่บักผู้น้อยนี่
ผู้น้อยหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเท่านี้
เท่าไหร่ หมื่น เท่านั้นเบ้
3,500ได้ห้อง
ย โอ้
หลายเลย13,500
13,500 13,000กับ500เพิ่นห้องไว้เด้พี่น้องยังต่อรองได้อีกจังหน่อย
ได้เยอะแล้วเนาะ
โอ้ต่อรองได้นี่เอาไปต่อยอดเนาะ
แม่นเอาไปต่อยอดไปขุนไปหยังไปเลี้ยง
เอาไปต่อยอดพี่น้องเอาไปขุนไปเลี้ยงได้เอาไปต่อยอดหากำไรได้เลย
โอ้ยข่าวดีข่าวดีข่าวดี
13,500พอพัน เอาสายพัฒนามาแล้วเนาะสายพัฒนาแต่ว่าเป็นตัวผู้พี่น้อง13กับ500เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเลยครับ
088
088
117
117
4359
4359บักผู้น้อยเอาไปต่อยอดพี่น้อง
โทรมาได้เด้อห้ามโทรมายืมเงินเด้อ
ห้ามโทรมายืมเงินโทรมาต่อรองงัวได้โอเคโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม ย่างต่อพี่น้องมาทางพี่ ดีครับผม อุ้ยงัวสายหูทางพี่ตัวพี่น้องเพิ่นสิสะดวกสมุนสายหูเด้พี่น้องทางพี่มีแต่สายหูแม่บักใหญ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นผูกไว้ พี่น้องสายหูบ้านสมหวัง งัวงามพาพี่พาน้องมาชมหัวสายหูพี่น้องอยู่ตัวนี้กับสายหูพี่น้องของหอยไดน้อเพิ่นผูกไว้พี่น้องอ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องอู้มาเบิ่งสีขออนุญาตครับผม
ครับผมเมื่อใดจะเอาไปเขามาเอาอะไรเนี่ย
เฮ้
เขามาเอาอะไรตัวนั้น
ใช่ก่อ
ตัวหูเมื่อนั้นเขามาเอาแล้ว
โอ้หูยั่งหูนี่เนาะ
ละเอียดเขาโทรมาหาก่อนเลย
โอ้บ่
ที่จะไล่ไปเมื่อใด
โอ้สายหูเขามากมากสีนิ่นเนี่ยนี่เขาเอิ้นเนาะสีนิ่นนิ่นแม่แยกลูกมาเนาะ
ครับผม ลูกอยู่บ้านอ่ะ
โอ้ลูกอยู่บ้านแม่นิ่นพี่น้อง
ยกชุดก็ได้ไว้เบื้องรถลูกอยู่บ้านลูกแม่หนาไง
โอ้ บ้านใดเฮ้บ้านใดเฮ้
บันพอก
บ้านพอกเนาะ
ครับผม
โอเคเปิดเท่าไหร่ซ้ำนี่
เปิด30,000เปิด 30,000
ขั้วกับคนสีเดียวกันเปิดไว้
คนละขาย
30,000สายหูพี่น้องแม่พันธุ์ท้ายสูง145ได้โครงสร้างดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์สีนิ่นสีแปลกพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยเบิ่งเครื่องเบิ่งสีเพิ่น30,000เพิ่นเปิดไว้อุ้ยสีเบิ่งพี่น้องสีนินนิน อุ้ยสุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะโอ้ยเปิดไว้30,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาฝ่ากโทรมาต่อรองได้นิดหน่อยเพิ่นว่าราคานี่ราคาแม่พันธุ์เนาะ30,000เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
062
062
831
831
0015
0015พี่น้องผู้ใดสนใจสายหูโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองได้เด้พี่น้องบ่แม่นน้องซ้ำนี่ได้เลย ต่อรองเอาเนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้อง
มาหอดบ้านเขาก็โทรมา
โอเคมื้อนี้มันหมานคือเก่าเด้อ ครับผม มาขออนุญาตเนี่ย อันแม่สาวบ่นี่โอ้บ่แม่นบักผูหน่อยโอ้ยพี่น้องเบิ่งผิด <laughs> ว่าแม่นแม่สาว มาคือมางามแต่ว่าซั่นดอกอ่ะเพิ่นตัวผู้พี่น้องสายเนื้อเพิ่นได้ขายแล้ว ชีพกับหอยชาติเด้อบาดนี้ขออนุญาตปิดชีพกับหอยชาติ ได้แม่สาวงามๆมาฝากพี่ตอนนอกสีออกเขาเอิ้นสีหยังน้อบาด สีกาบไหลสีโบด แม่สาวสูง130ได้เด้พี่น้องเบิ่งต้นโตรอบโตเลย เบิ่งรอบโตปิดชิปกับแม่สาวน้ำไตงามงามพี่น้องน้ำไตกระชับดีต้นโตบ่ทันเต็มมาไหนเนาะขาดน้ำเลี้ยงเอาไปใส่น้ำเลี้ยงโอ้ยสุดยอดเด้พี่น้องนี่
แม่ไหม
แต่ว่าสีดีพี่น้องสีดีสีงาม
ครบ
โบดเต็มพิกัดครบเบิดประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่าเล็บแข้งขาต้นโตหน้าตาห้อยชาติได้มากมื้อนี้มาฟังราคานะเพิ่นบาดนี้
15,500
15,500ได้แม่นี่พี่น้องแม่สาวบ่แม่นน้อยได้พี่น้องท้ายสูง130ได้ต่อรองได้อีก 15,000 กับ 500งามเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเบิ่งคักๆแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือน้ำเลี้ยงเนาะเท่านั้นล่ะ 15,000 กับ 500อุ้ยพี่น้องเอาไปต่อยอดได้สบายหัวหน่อยตัวนี้พี่น้องสุดยอดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เนาะสูงดีโอเคขออนุญาตเบอร์โทร
080
080 464
464 2612
2612หอยชาติบ้านโน่นข้อขันไดใหญ่ยโสธรเอามาฝากพี่ตอนน้องราคาเบาๆ
มีรถรับส่งครับ
มีรถรับส่งส่งหอดคอกหอดฟาร์มเพิ่นว่าโอเคขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับผมบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ได้ครบทุกโตแต่ว่าได้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคาอยู่คอกอยู่ฟาร์มงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะพอได้ฮู้ราคาก็ขอขอบคุณที่ผ่านมาแฟนคลับแฟนเพจในการสนับสนุนในความเมตตาบ้านสว่างงัวงามเฮาไปโดยตลอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ